ครับเคนน็อกดาวน์ครับวันนี้ก็พาชม บ้านว่างพร้อมส่งนะครับ ขนาด6คูณ8เมตรนะครับ เดี๋ยวคลิปนี้จะพาชมภายในนะครับ หลังนี้หน้ากว้าง 6 เมตร ลึก 8 เมตรนะครับ1ซุ้มบันได 1 ระเบียง 1 ห้องโถง 2 ห้องนอนนะครับ เป็นไม้เก่าเนื้อแข็งเต็งประดู่แดงนะครับ ราคา 750,000 บาท หลังพิงราวบันไดประตูกันสุนัขเป็นรอ5ทั้งหมดนะครับ บันได 3 ขั้นแล้วก็เจอชานพักแล้วขึ้นมีอีก7ขั้นนะครับ ใส่บางขั้นให้เรียบร้อยนะครับ ฝ้าดาวนะหลังพิงรอ5ประตูหน้าต่างแตงโมนะครับนี่ ระเบียงนี่2คูณ3เมตรนะครับ เปิดเข้าไปก็จะเป็นห้องโถงนะ ห้องโถงใหญ่เลย ห้องโถงใหญ่ขนาด3คูณ6เมตร3คูณ6เมตร ประตูหน้าจะเป็นสไลด์นะ นี่หน้าต่างครับ ต่างจะเป็นแตงโม นี่มีประตูหลังนะครับเผื่อต่อเติมห้องน้ำห้องครัว อันนี้ห้องนอนนะ ห้องนอนขนาด3คูณ3พื้นไม่มีต่อนะครับ พื้นไม่มีต่อ ยาวตลอด นี่ช่างเขาปิดไว้เดี๋ยวผมเปิดให้ชมจะได้สว่างสว่าง ว่างพร้อมจัดส่งเลยนะครับ หลังนี้สนใจก็โทรสอบถามได้เลยนะครับ 0961233535 ครับ เคบ้านน็อกดาวน์กำแพงเพชรนะครับ ยินดีให้บริการครับ 750,000 บาทเท่านั้นนะครับ โทรก่อนได้ก่อนหลังนี้ พร้อมส่งเลยก่อนปีใหม่ โอเคครับฝากด้วยครับ เคนน็อกดาวน์ครับ